วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาแนลน้องพี่น้องน้องคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็พี่พี่น้องกันสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพอกันนะครับมื้อนี้ก็ทำทา อย่าฝ่าฝนก็ทำทาบึมบัมบึมบัมจบเจีย <laughs> แต่ว่าแล้วแล้วก็ แล้วจนแล้วจนเราก็ มารับกับแก้วหายไปนะครับบ่มีนะพ่อหูจักว่าซ้ำเหี่ยวจักจั่นเนี่ยพี่น้องรู้จักว่า นะครับซ้ำ อ่าซ้ำเฮาไปบ่เพิ่นคนอีสานเนาะพี่น้องเนาะไอ้ตามห่มใหม่ที่มีจักจั่นอยู่เนี่ยมาซ้ำนั่นแหละนะครับ อ่ะก็พอได้อากาศเย็นลงนิดนึงนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ อ่าค่อนข้างสิฮ้อนแหน่จักหน่อยกลางเว้นนะครับแล้วก็ตอนบ่ายๆมานี่ก็มีเอ่อทำทีทำท่าว่าฝนสิตกนะครับก็เลย อ่ะ
คุณเพิ่นเซ็นไว้เดี๋ยวไป
เส้นไปเหรอ เอากะมื้อนี้ก็เข้ามาเบิ่งแนวทางกันคือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อนำแนวทางของแอดเอาให้รวยนะครับอ่างวดนี้นะพี่น้องแล้วงวดก่อนเห็นว่า อ่าแอดมาลงเป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าสิ ถือว่าแตกก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะอ่าแตกไปข้างล่างนะครับ
พอดีว่าพอดีแก้วก็ต้องได้ตัดคือเก่าของข่อยก็ยังได้ตัด อันนี้นั่น
อ่าถือว่าแตกถือว่าเข้านะพี่น้องเข้าเพราะว่าเพิ่นให้มาตัวกลับนะครับศูนย์ห้านะครับมาเบิ่งข้อมูลงวดก่อนเอาก่อนสิเบิ่งข้อมูลนะ อ่ากะ มาฟังคำเตือนกันพี่น้องนะคำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับนี่คือคำเตือนให้พี่น้องเด้อนะครับ ขอมาแล้วกะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วย นะครับขอบคุณหลายการแล้วกันนะพี่น้องเนาะขอบคุณมากๆสำหรับพี่สำหรับน้องสำหรับ เอฟ ซี เพิ่นกดติดตามให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเนาะอาจารย์ก็อ่า กันอะไรก็ อ่าเพื่อเป็นการ นั่นนะครับพี่น้องเนาะก็ขอเพื่ออะไรและแชร์กันแล้วกันนะครับ อ่ามาเบิ่งข้อมูลครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่อ่าหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมา เพิ่นให้เด่นมาที่ศูนย์หนึ่งหกนะครับ เด่นสุดๆก็คือศูนย์ก็ออกศูนย์พี่น้องนะเป็นบ่ ออกศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะพี่น้องเนาะอ่าทุกทุกตัวเลขมีแต่ศูนย์ทั้งหมดเลยพี่น้องนะครับอ่าก็ออกมาที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับก็ถือว่า อ่าบิ่งเด่นสุดๆก็ถือว่าถือว่าสุดยอดนะครับสำหรับงวดนี้ งวดที่ผ่านมาพี่น้องเนาะนี่คือแอดเอาให้รวยนะครับ อ่าพิจารณาพี่น้องให้พี่น้องพิจารณา นะครับมาเบิ่ง งวดที่จะถึงนี่สิได้ตัวใดนะครับมาได้มาแล้วพี่น้องแอดเอาให้รวยนะครับอ่าเอาให้รวยนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ
เจ้าเจ้าบอกเนี่ยเราบอกมาทำเรื่องของหนู
อ่า สิบหก วันนี้เป็นเด่นหลักร้อยพร้อมนะครับเด่นหลักร้อยแล้วก็เด่นนะครับเด่นเด่นหลักด้วยละเด่นนะครับแล้วก็มี อ่า เด็กเด่นสุดๆก็มีนะครับวันนี้เนาะเด่นสุดๆสุดตัวไหนนะพี่น้องเดี๋ยวแอดจี อ่าขออนุญาตเขียนแป๊บเดียวได้พี่น้องเด้อ อาจารย์ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับอย่ายียิงยีนะครับเพราะว่าแอดกับมาลงงวดก่อนก็คืออยู่นะครับงวดนี้ก็คืออีกนะครับอ่าเพราะว่า อ่าแอดกับมักคือกันนะครับมีตัวนึงอยู่มักอยู่ในนี่นะครับอ่าขออนุญาตเขียนแป๊บเดียวพี่น้อง บ่โดนดอกนะครับบ่โดน สิมาเป็นข้างล่างที่เก่าบ่พี่น้องแต่ว่า อ่างวดก่อนเพิ่นมาเป็นข้างล่างแอดลงไปคลิปแรกอ่าคลิปแรกของอาจารย์แอดเอาให้รวยนะครับ อ่ากะลงมาที่ข้างล่างศูนย์ห้าห้าศูนย์นะพี่น้องเนาะครับออกมาตัวกลับนะครับแต่แต่แต่ว่าเพิ่นก็เด่นถึกถึกเด่นถึก เพิ่นเด่นมาที่ศูนย์ครับ งวดนี้เพิ่นเด่นมาที่ แปดนะพี่น้องงวดนี้เด่นมาที่แปดนะครับสิมีบ่หรือจังไดนะครับก็ มาลุ้นตกกันต่อไปพี่น้องเอาเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ สำหรับวันที่สิบหกเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อครับแอดเอาให้รวยนะครับแอดเอาให้รวยนะครับ เด่นเพิ่นว่าหลักร้อย เด่นหลักร้อยสองหกแปดนะครับที่ว่าที่จริงก็สิ ก็สิ ยี่น้ำกันนี่นะพี่น้องเนาะ สำหรับ ชุดเน้นชุดหนักนะครับเด่นสุดๆก็คือแปดนะพี่น้องเด่นสุดๆคือแปดได้พี่น้องเด้อ อ่าเพิ่นให้มาที่แปดแปด อ่ะกระบอนแปดแปดก็คือเด่นแปดมันไปเด่นแปดถ้ามาแปดถ้ามาตัวเด่นราคาก็แปดแปดนั่นแหละนะครับ เอาก็วันที่ เอากลับมาเบิ่งก็พี่น้องเพอแอดกับเปิ้เปิ้เปิ้นเปิ้นนั่นแหละ เอากะ จับชุดที่แปดแปดนะครับแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดเก้านะพี่น้องเนาะอ่ะแคปหน้าจอไว้ที่พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับสำหรับแอดเอาให้รวยนะครับสำหรับวันนี้นะพี่น้อง เพื่อนเด่นมาที่แปดเด่นมาที่แปดเด่นสุดๆคือแปดนะพี่น้องเนาะ เด่นสุดๆคือแปดนะครับจับชุดให้ที่ แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดเก้านะครับนี่มักแอดมักตัวนี้พี่น้อง มักตัวนี้กับตัวนี้นะครับมักมักแถวนี่แหละ <laughs> เนี่ยครับมันเป็นได้บุมันถึกสโลกก็จะได้บุญมากโลดไหมนะครับงวดก่อน อ่างวดก่อนก็บ่จักความมักหรอกแต่ว่ามันก็คือว่าแอดเอานำเสนอเป็นคลิปใหม่ๆคลิปแรกนะพี่น้องเนาะ อ่ามาเสนอเป็นคลิปแรกแต่ว่า แต่ว่า แต่งวดนี้นะครับงวดนี้ก็ นี่แหละประมาณนี้พี่น้องนะประมาณนี้นะแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อชอบกระจัดขัดกระพานพี่น้องนะแนวทางแอดเอาให้รวยนะครับ อ่าขออนุญาตลงไปแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังเบิ่งอีกทีนึงนะครับ อ่าเป็นเพียงแนวทางเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นพี่น้องนะครับชื่นชอบก็จังจัดพี่น้องคัดใจก็แนะนำไว้ผ่านนะครับหรือว่าเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเป็น อ่า ตัวอย่างไว้ว่าว่าอะไรนะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าทุกอาจารย์ทุกสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดา ไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะคิดคำนวณตามสถิติ ที่น่าจะเป็นเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะคิดคำนวณตามหน้าตามสถิติที่น่าจะเป็นแบบผิดถูกบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็เป็นคนธรรมดาคือที่เฮาจะข่อยนะพี่น้องเนาะอาจารย์แต่ละท่านที่แอดเอามาลงเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็อ่าคิดคำนวณว่าเออมันน่าสิแม่นน่าสิคือน่าสินั่นแต่ว่า บางอาจารย์แอดบ่ได้มาลงที่ว่าเลขดับเลขอะไรนี่แอดบ่ค่อยมาลงเพราะว่าอ่ามันในกองสลากมันไม่มีเลขดับนะพี่น้องเนาะนะครับก็เลยแอดบ่ค่อยลงเลขดับอันไหนพี่น้องเพราะว่าทุกตัวเลขมีสิทธิ์ออกได้เพราะว่ามันเคยเฮ็ดแอดหลายเทื่อพี่น้องอาศัยว่าโอ้เพิ่นดับอยู่ประจำประจำแอดยิงยีใส่บางแกงอย่างออกตัวดับเพิ่นพอดี <laughs> นะครับก็เลยบ่ได้ซื้ออย่างประมาณนี้พี่น้องก็เลยเสียโอกาสไปนะครับเอากลับมาเปลี่ยนพี่น้องเนาะ เบ้าสู่กันฟังนะครับเบ้าสู่กันฟังซื้อดอกพี่น้องนะครับเพราะว่า อาจารย์เพิ่นก็คือว่านั่นแหละพี่น้องเนาะมาดูเป็นรอบสุดท้ายสำหรับ แอดเอาให้รวยนะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ในเดือน ในเทศกาลในสัปดาห์วันแม่นะวันพระพันปีหลวงเนาะพี่น้องเนาะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงนะครับ ก็ น้อมใจนะครับ ถวายพระพรเพิ่นกันแล้วกันนะพี่น้อง เพิ่นให้มาที่เด่นไปที่สองหกแปดนะครับแอดเอาให้รวยไปที่แปดแปดนะครับ แอดเอาให้รวยคือแปดแปด เด่นนะครับเด่นสุดคือแปดแปดได้พี่น้องเด้อ อ่า สองตัวให้มาที่แปดสามแปดสี่ แปดห้าแปดเก้าพี่น้องอ่ะ เป็นรอบสุดท้ายได้พี่น้องเด้ออ่าเบิ่งไว้เป็น อ่าแนวทางนะครับเป็นแนวทางชอบก็จัดขัดกระพาพี่น้องบ่ได้ว่ากันได้พี่น้องเด้อหรือว่าว่าบ่ทันได้มักดอกเสียงบ่เสียงเบิ่งก่อนบ่ซั่นเสียงเบิ่งก่อนก็ได้พี่น้อง บ่ทันได้มักก็เอาไว้ งวดหน้าก็ได้นะพี่น้องเนาะอ่าประมาณนี้ได้พี่น้องเด้อนี่แหละนี่แหละแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดเก้าอ่าเด่นคือแปดนะเด่นคือแปดแต่ว่าเออบ่ขี้ข้านกลับไปกับแปดแปดไปเลยพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อพี่น้องอ่าเพราะว่า มันเป็นตัวเด่นเพิ่นเพิ่นเขียนสองตัวไว้เป็นหมายถึงเด่นนะครับเด่นเด่นสุดๆนะพี่น้องเด่นสุดๆคือแปด นะครับหลักร้อยสองหกแปด <coughs> หลักร้อยสองหกแปดนะพี่น้อง อ่ะพิจารณาพี่น้อง อ่ะพิจารณาเอาอ่ะ แคปหน้าจอเราไปพี่น้องนะครับสำหรับผู้ขอมาใหม่ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะพี่น้องเนาะขอบคุณในรายการแล้วกันนะครับอ่าสำหรับอาจารย์ท่านใดหรือว่า อ่าพี่น้องผู้ใดฝันดีฝันแม่นฝันอ่า ไข่ฝันคักนะครับกับแบ่งปันได้ดีพี่น้องเด้อทางช่องหนองแสงชาแนลยินดีเป็นสื่อกลางนะเป็นสะพานในพี่น้อง ได้แบ่งปันนะครับแบ่งปันความรวยแบ่งปันความเฮงนะครับไปซึ่งกันและกันพี่น้อง อาสาระคลินิกก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลแอดเอาให้รวยนะพี่น้องแอดเอาให้รวยสื่อสายาเพิ่นนะพี่น้องนะเจ้าของข้อมูลสำหรับ คลิปนี้ก็ได้นะพี่น้องเพิ่นแบ่งปันมาพี่น้องอ่า กะมาแอดกะมาแบ่งปันให้พี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับอ่าคลิปนี้นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบจนจบนะพี่น้องเนาะขอบคุณในรายการแล้วกันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่อง จะได้ก็ให้พี่น้องลำลำเรื่อยๆโชคๆมันๆเฮงปังๆในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบบมันมากันสู้กับสู้คนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ไปเพียงสำนีนะไปพอกับคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ